โอ้โหพี่บินจะกลับมาแล้ว กิ้วมาแล้วปะโต
ไม่เป็นไรครับเสี่ยโฟ
เออ
นี่ประสบ
เออดี
แล้วสรุปคือทำไมแกอยู่ดีๆมาคืนโฉนดให้พวกเราอ่ะ
ก็เสียเสือมันหักหลังฉันตอนนั้นล่ะฉันก็เลยคิดว่าเพื่อนสำคัญกว่าเงิน
โอ้โหพ่อไม่น่าเชื่อนะเนี่ย คนหน้าเงินจะเห็นเพื่อนสำคัญกว่ากูตบมือให้เลย
แต่อื้อหือ
กูควรมีความสุขหรือว่าจะโกรธมึงดีเนี่ยฮะอ่ะงั้นมีความสุขก่อนแล้วกัน
แล้วถามหน่อยประสบแกเอาแกไปเอาโฉนดมาจากไหน
ก็เสียเสือมันโง่ไงมาหา มันหนีผมไปแต่มันลืมว่าชาโนทั้งสองใบอะมันอยู่ที่ผมเกสมหน้ามันจริงหัวเราะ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 
โอ้ยหัวเราะได้ดีมากเลย เอ๊ะ แต่ว่านี่ช่างวิน
อืมว่า
เพื่อนฉันเป็นอะไรเนี่ย เห็นมันนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยอ่ะโอ้โห
ฮะ
อืม ร้องไห้เหมือนไปซายุริแล้วไม่ได้โดนเอาดู อ่าคุณแต่ไม่ใช่อะไรหรอกอ่าอีเชอร่ามันหกอักอยู่อะรอให้มันทำใจแหละอ่าหรือจะไปปลอบมันก็ได้นะ
นี่เชอร่า หยุดร้องไห้แล้วนะอกหักมันเรื่องเล็กนะ
อ้าว โอ้ย
หยุดเถอะเชอร่าเอาแบบนี้ระบายกับฉันมา ว่าเรื่องมันเป็นยังไง ตอนนี้ ฉันกับจ๋า นี่มึงหยุดร้องไห้ก่อน เอาต่อจ้าแล้วกับแกทำอะไรกัน แล้วหลังจากนั้น ฉันก็เลยยื้อ นี่หยุดร้องไห้ก่อนเถอะนะเชอ เล่าต่อเล่าต่อแล้วยังไงแล้วมันยังไงต่อ ก็ไม่จริง แล้วพี่ไอ้ก็กับฉันนั้นก็ทะเลาะกันจริงไหม โอ้ยไม่มาต่อแล้ว
อ้าว
แต่ กูยังเล่าไม่จบเลย โอ้ยเอาฟังต่อฟังต่อ อย่าร้องอีกแล้วมึง แล้วพี่ไอ้กับจ๋าก็เลิกกับฉันเถอะจบไหมเออแค่นั้นแหละ
นี่พวกแกคุยอะไรกันน่ะ
โอ้โห ตายตาย
แกเป็นอะไรอีเชอร้องไห้ทำไมคิดถึงทั้งคู่เหรอเออไอ้เจ๊มึงเหยียบมือกู
ขอโทษ โอ้ยไม่รู้นะว่าเหยียบมือแกอะ
อ่าคุยอะไรกันเหรอคะเห็นคนร้องไห้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ มึงเหยียบมือมันอยู่
อ๋อ
โอ้ยพวกมึงเนี่ยมาเหยียบกันจังเลยมือกูเบื่อหมดแล้วเนี่ย
แล้วแล้วแล้วร้องไห้กันทำไมอ่ะ
อ้าว
เชอร่ามันอะอกหักจากจานั้นกับพี่ไอซ์ของมันเฉย
โอเคอยากรู้แค่นี้แหละ
เออเนี่ยซวยเลยเหยียบซับบือแบนเลยนะ
ไอ้ประสบ หลอกกู
ๆเฮ้ย
เอ้ย
มาไงวะเนี่ย หลอกอะไรของมึงมึงหนีกูไปลืมไปว่าโฉนดอยู่ในมือกูเฉยไม่ได้หลอกซะหน่อย
หรออ่ะงั้นก็คือโฉนดกูมา
ฟังกูสามคำนะ กูไม่ให้
ฮันแน่ ย้อนแย้งไง แล้วไง ฮะ อาโนจะไปแกะสองคนไว้
ครับนาย
เอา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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ ไอ้ ไอ้เสียเสื้อมึงจะพ่อไปไหน
เอาไปเป็นตัวประกันแกถามได้ไปอาโนเอามาไปที่โกดัง
ครับนาย
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียเสีย
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วนะ
เอา
เฮ้ยพ่อ
เอาเอาเอาชิบหายแล้วโอ้ยไอเวนเอ้ยเสียโฟโดนจับแล้วจะทำไงดีวะเนี่ย
เนี่ยแม่นี่อย่าแม้แต่แกชิบหายฉันก็ด้วยเนี่ยพ่อฉันโดนจับไปเนี่ยเออ เฮ้ยทุกคนมีแผนนะ อะไรนะอ่าอาโก เอ๊ะทำไมหน้าแกตกใจมากกว่าคนอื่นอีกวะ
บาสข้ามีเรื่องจะบอกเอง
อะไรเลย
เห็นลูกน้องเสียเสือไหม
อ่าคนนั้นเออใช่ที่ใส่แว่นๆหน้าดูหื่นๆหน่อย
อ่า อืมน่าใช่ใช่ใช่ดูง่ายอยู่
อืม
หน้ามา
ทำไมมัน
ลูกพี่
ทำไมมันมันเป็นไง
อ้าว
ลูกพี่ลูกน้องเหรอ
แล้วลูกพี่ลูกน้องแกเหรอทำไมไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ
ฉันว่าแกต้องคุ้นหน้าบ้างแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มันน่ะเคยเป็นคนปลอมตัวเป็นฉันมาก่อนแล้ว
อ๋อมันนี่เอง ว่าอยู่ทำไมผัวกูเสียงเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนด้วยตัวเปลี่ยนด้วยจากจากอ้วนอยู่ดีๆกลายเป็นผอมนึกว่าดูดม้ามา
อืม
นึกว่าหัวกูสลับร่างได้
เอ๊ะคนนั้นไม่ใช่ต้นแมนที่แปลงร่างได้ไม่ใช่พี่นัทด้วยไอเวน
เฮ้ยโอ้มึงเงินเลิกสงสัยกันได้เลย
พาที่บุคคล
ตอนนี้มันต้องไปช่วงสองคนนั้นก่อนไป โอ้ย
โอ้ยตรงนี้มันใส่ยังไงวะ
อ้าวไปกันหมดเลยเหรอเหรอ ฉันควรไปไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวคนพี่พี่พี่ไม่ไปเขาหรอกเหรอ
ไอพี่พี่ไม่ว่างทำงานอยู่เนี่ยใส่ไดเกียวอยู่เนี่ยคือพี่ตัดง่ายไป เออฮัลโหลพี่ว่า
ถ้ามึงไม่มาช่วยพวกกูกูจะไล่มึงออก
อ่ะ เออ เอองั้นขิงงั้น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 ฝากนะโอเค เดี๋ยวไปก่อน เออเดี๋ยวไม่มีงานทำงานไม่เสร็จเออไปละ
อ้าวไปกันหมดเลยงั้นฉันไปช่วยด้วย
โอ้โหตายนี่ประสบมึงแน่ใจนะว่าโกดังเนี้ย
ที่นี่แหละบาส ฉันรู้จักโกดังนี่แค่โกดังเดียวมันก็ต้องมีต้องอันนี้แหละ
จะอ้าว โอ้โหกูเชื่อถูกคนไหมวะเนี่ย
เพื่อผมเถอะ
เชื่อพี่เลยน้อง
เชื่อหน่อยนะ
เชียร์ผมเตออะไร
เคยหลอกใคร
โอ้โห โอ้โห โอ้โหดีดีมากแหวไอ้พวกนี้นะฮะบอกตรงๆนะไม่ใช่อัตเตอร์กิหมาตะโก
อุ้ยมาแล้ว
เบื่อกันนั่นแหละ บ้าบอ
พวกมึงสนุกกันพอยัง
จริง
ฮะ
เออสนุกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
แต่
ไอเสียคือฮะนี่
นี่ไงผมบอกแล้วมันต้องที่นี่
เออเออเออมึงเก่ง มันใช่เวลามันยกยอมึงไหมเนี่ย ตัวประกันอยู่นี่นะมึง
คุยกันเสร็จยัง
เออคุยเสร็จแล้ว มึงคืนพ่อกูมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
กูไม่ให้จะทำไมฮะ
คืนเสียกูด้วย
อ่ะถ้ากูไม่ให้จะทำไม
อ้าวไม่
อ้าว
อ้าวไม่กลัวตีเหรอพี่เอาล่อวันนี้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โฟมใจเย็น
เออเออ เออเออเออ
มึง บอกบอกจะล่อมันน่ะช่วยสูงให้เท่าไหร่มันหน่อย
เออ
ตัว แล้วมันมีปืนมึง นี่จะแพ้กับแพ้ว่ะมึงอย่าสู้
อ้าว
เฮ้ยนี่ไม่ต้องห่วงไอ้บัสนี่ช่างกรมึง ไอ้นี่นักเลงเก่าแม่งสบายใจได้
หืม
เออไปไอ้กร
เออ
ได้สู้แน่
เป็นโอ้โห
เสียงดีซะด้วย งานนี้บอกเลยตาย
ๆกูตายนี่แหละกูตายแน่
เอานะ
เฮ้ยกอนสู้ดิ
ลุยเต็มที่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กอนมึงไอ้กอนมึงสู้เลยถ้ามึงรอดนะ ถ้ามึงเป็นไรนะกูช่วยมึง
ถ้าพูดอย่างเกินได้ เสียเสือเอาเสียมานี่
ไม่ให้เว้ย
ไม่ให้ใช่ไหม กลับกลับกับพวกเรากลับ
อ้าว
เอากลับบ้านครับผม
โอ้
ไป
เอ่อต้องรีบกลับทำงานไม่เสร็จ
โหรักงานชิบ
มันหัวงานจริงเว้ย
โหกูไม่เคยมีลูกน้องคนไหนรักงานเท่านี้มาก่อนเลย
เอ้ยยัง ช่วยงานกูอีก โอ้ยยังจะรักงานกูอีกงั้นวันนี้กูให้มึงพักหนึ่งวันมาช่วยกูวัน โอเค โอ้โหโอเคสูงไปอยู่ข้างหลังไป เฮ้ย
ดูจากลักษณะพวกมึงแล้วเนี่ยคงอยากคุยกับสองคนนี้มากใช่ไหม ได้เดี๋ยวกูเปิดปากให้พวกมันและให้พวกมึงเนี่ยคุยกันเองอาโน่เปิดปากมัน
ครับเสีย บอกโอ้ย โอ้ยโอ้ยนวดหายนวดหาย
โอ้โหหนวดหายด้วย
นี่พวกลือปิดปากว่าอยู่ไหนว่าไม่ได้ด่านะเราอืม
อาโนแกะให้มันด้วย
แกะให้มันด้วยสิเออ
เฮ้ย
จิก
โค้ดลับที่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยพ่อไม่ใช่จานละชน
เออเออ
โอ้ยขนาดนี้ตลก
ไม่ใช่เหรอแล้วเออจะจับพวกฉันหรือว่า ไม่ได้นะฉันก็แก่แล้วนะอย่ามาทำอะไรอะไรกับฉันเลยนะอ๋อ
โอ้โห
เออไอ้แกอย่ามาตลก
โอ้ โห
ถ้าถามว่าจับมาทำไมเอาง่ายๆอ่ะกูมีเวลาให้พวกมึงแค่สิบนาทีต้องคืนโฉนดกูมาให้หมด ไม่งั้นพวกมึงตาย
อุ้ย